หน่วยที่ 6 คลาส ออบเจ็กต์ และเมธอด 6.1 แนวคิดเบื้องต้นการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเป็นวิธีการเขียนโปรแกรมที่มีความนิยมกันอย่างแพร่หลายเนื่องจากการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุมีแนวคิดการพัฒนาโปรแกรมโดยมองส่วนต่างๆเป็นวัตถุหรือออบเจกต์ที่ไม่ขึ้นต่อกันแต่มีการทำงานร่วมกันซึ่งวัตถุในการเขียนโปรแกรมมีทั้งวัตถุที่สามารถจับต้องได้และจับต้องไม่ได้คุณลักษณะของแนวคิดของการพัฒนาโปรแกรมเชิงวัตถุมีดังนี้ 1. เพื่อใช้ใหม่ได้ทั้งในระบบเดิมและระบบใหม่ 2. ประหยัดเวลาในการพัฒนาเนื่องจากสามารถนำคำสั่งต่างๆกลับมาใช้ใหม่ ได้จึงช่วยลดเวลาในการทำงานซ้ำๆได้ 3. ใช้งานง่ายเนื่องจากใช้งานผ่านส่วนติดต่อผู้ใช้ GUI ได้ 4. ดูแลรักษาง่ายเนื่องจากคำสั่งมีความเป็นระเบียบและมีทิศทางการพัฒนาในทางเดียวกัน 5. มีคุณภาพสูงเนื่องจากแนวคิดการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุทำให้คำสั่งมีความเป็นระเบียบและสามารถทำงานเป็นทีมได้ง่ายขึ้น และลดความซ้ำซ้อนและข้อผิดพลาดของคำสั่งในการพัฒนาโปรแกรมได้อีกทั้งการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุมีความยืดหยุ่นสูงมีความปลอดภัยจึงมีความนิยมในการนำแนวคิดการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุมาพัฒนาโปรแกรมมากขึ้น คุณสมบัติของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุมีดังนี้ 1. Abstraction คือคุณลักษณะสร้างความคิดรวบยอดกับวัตถุใด 2. Encapsulation คือจำกัดการเข้าถึง Attribute และ Method เพื่อทำให้คลาสใดคลาสหนึ่งมีความเป็นอิสระจากคลาสอื่นๆและช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงแก้ไขส่วนที่ต้องการซ่อนและสามารถดำเนินการได้เฉพาะที่อนุญาตเท่านั้น 3. Inheritance คือการสืบทอดคุณสมบัติของ Attribute และ Method ของคลาสแม่ไปยังคลาสลูกได้คลาสที่ถูกสืบทอดมีคุณลักษณะเหมือนคลาสแม่และสามารถพัฒนาต่อโดยทำการเพิ่มแก้ไขได้ 4. Polymorphism คือความสามารถของคลาสมีได้หลายรูปแบบ 6.2 คลาส คลาส คือกลุ่มของ Object ที่มีโครงสร้างพื้นฐานของพฤติกรรมหรือความสามารถที่เหมือนกันโดยภายในคลาสประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่นคลาส คลาส คุณสมบัติของคลาส คลาส Property และ Method Method อีกทั้งคลาสเปรียบได้กับแม่พิมพ์หรือพิมพ์เขียวซึ่งทำหน้าที่เป็นแม่แบบให้กับ Object ต่าง ฮ่าฮ่า 6.3 Object Object คือวัตถุที่สร้างขึ้นจากคลาสหรือแม่พิมพ์เช่นพิมพ์เขียวของบ้านหนึ่งอันสามารถสร้างบ้านได้หลายหลังที่มีรูปร่างและลักษณะเหมือนกัน ซึ่งบ้านแต่ละหลังที่ถูกสร้างขึ้นจากพิมพ์เขียวเรียกว่า Object 6.4 Method Method คือการดำเนินการพฤติกรรมหรือความสามารถของคลาสเพื่อบ่งบอกถึงกระบวนการทำงานของคลาสว่าทำงานอย่างไรเช่นคลาสมนุษย์มีพฤติกรรมต่างๆได้แก่กินนอนเดินมองเห็นซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เรียกว่า Method 6.5 การประยุกต์ใช้คลาส Object และ Method ในการเขียนโปรแกรมในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับคลาส Object และ Method เช่นการประกาศใช้งานคลาสการสร้าง Attribute Method Object เป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาโปรแกรมเชิงวัตถุ จัดทำโดย 1. นางสาวจุฬาลักษณ์สวัสดิผลเลขที่ 3 2. นายเสกสรร พันหนองบัวเลขที่ 15